กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ดิฉัน นางสาวศิริวรรณ จันทร์กระจ่าง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสวนส้มชื่นศิลป์อนุสรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ขอรายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อรับรางวัลผู้ทรงคุณค่า สพฐโอเบกอวอร์ด ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ส่งเสริมนวัตกรรม PLC ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ปีการศึกษา 2565 และ 2566 จากสภาพปัญหาปัจจุบัน การจัดการศึกษาเพื่อช่วยแก้ปัญหาของเด็กด้อยโอกาสที่ขาดความพร้อมทางด้านอาชีพนั้น มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง สถานศึกษายังพบอุปสรรคซึ่งเกี่ยวข้องกับปัจจัยหลาย ๆ อย่าง เป็นสิ่งสำคัญในการจัดการศึกษาด้านอาชีพ นั่นคือปัญหาในเรื่องของการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง และชุมชนที่ไม่เข้าใจบทบาทหน้าที่ของตนเอง ในการจัดการศึกษายังขาดความตระหนักในการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ข้าพเจ้าในฐานะผู้บริหารสถานศึกษาจึงมีความสนใจที่จะศึกษาวิจัย รูปแบบการบริหารเพื่อส่งเสริมชุมชนแห่งการเรียนรู้ ในการพัฒนานักเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน Access Model ฉันมีความปรารถนาที่จะส่งเสริมศักยภาพเรื่องความพร้อมของสถานศึกษา โดยพิจารณาการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมการสอนเสริมทักษะอาชีพ ในหลักสูตรสถานศึกษาอย่างสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต เป็นการเปิดและสร้างโอกาสให้แก่นักเรียน ได้สัมผัสและทดลองทำงานที่ตนเองมีความสนใจ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกเส้นทางการศึกษาต่อ และการมีงานทำ รวมทั้งเป็นการสร้างโลกทัศน์ทางปัญญา และสร้างมุมมองที่ส่งเสริมให้บุคคลมีความรู้ความสามารถในการประกอบกิจการงานต่างๆ ได้ประสบความสำเร็จอย่างมีคุณภาพ จากการนำกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพหรือ PLC นำมาใช้ในสถานศึกษา ซึ่งเป็นกระบวนการที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เกิดการเรียนรู้ร่วมกันพัฒนาปฏิบัติงานร่วมกัน จงส่งผลให้เกิดความสำเร็จ ดังนั้นกระบวนการ PLC จะนำพานักเรียน ครู ผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษา รวมไปถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยมีเป้าหมายหลักร่วมกันคือ พัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยใช้นวัตกรรมรูปแบบการบริหารเพื่อส่งเสริมชุมชนแห่งการเรียนรู้ ในการพัฒนานักเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อย่างยั่งยืน Access Model
จากการดำเนินงานดังกล่าว จึงมีการสร้างรูปแบบการบริหารเพื่อส่งเสริมชุมชนแห่งการเรียนรู้ ในการพัฒนานักเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน Access Model โดยมีกระบวนการของรูปแบบ ดังนี้ A. Atmosphere การสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน C. Cooperation ความร่วมมือ C. Creation การสร้างสรรค์ E. Exchange การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ S. Supervision การควบคุมดูแล S. Sustainability การทำให้เกิดความยั่งยืน การดำเนินงานตามรูปแบบการบริหารเพื่อส่งเสริมชุมชนแห่งการเรียนรู้ในการพัฒนานักเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน Access Model มีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องภายในและภายนอกในการวางแผน วิเคราะห์สภาพปัญหา การกำกับ ติดตาม ประเมินและสรุปผลการดำเนินงาน และการมีส่วนร่วมของผู้เชี่ยวชาญภายในและภายนอก ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการนำรูปแบบการบริหารเพื่อส่งเสริมชุมชนแห่งการเรียนรู้ในการพัฒนานักเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน Access Model โดยมีผลการปฏิบัติตามกิจกรรมที่ออกแบบครอบคลุมและเป็นไปตามจุดประสงค์ของผลงาน โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. จากผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ส่งผลให้สถานศึกษามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ บุคลากรทางการศึกษาและชุมชนเกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริง สร้างความตระหนัก และสร้างความเชื่อมั่นให้หน่วยงานภายนอก ได้เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้และมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน
ใช้โมเดลนะครับในรูปแบบนวัตกรรมของ Access Model นะครับในการมาบริหารจัดการโรงเรียน ซึ่งก็จะมีการเลี้ยงเป็ดไข่ การทำการเกษตรต่างๆ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นการฝึกทักษะอาชีพให้กับนักเรียนของเราด้วย เพราะว่านักเรียนของเราก็จะมีทั้งเด็กที่เรียนเก่ง แล้วก็เด็กที่ชอบในการปฏิบัติ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีทางเลือกให้เขา แล้วก็นำสิ่งตรงนี้ครับไปใช้ในการประกอบอาชีพต่อไปในอนาคตได้ด้วยครับ
ค่ะดิฉันเห็นความแน่วแน่ในการพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษาโรงเรียนวัดส้มนะคะ ที่มีการมุ่งมั่นพัฒนาอย่างแน่วแน่ทำให้หน่วยงานภายนอกอย่างพวกเราเกิดความภาคภูมิใจ
2. ผลจากการนำรูปแบบไปใช้ทำให้นักเรียนมีความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถใช้ความรู้ด้วยความรอบคอบและคุณธรรม ประกอบการวางแผนการตัดสินใจในการดำรงชีวิตประจำวัน ส่งเสริมองค์กรแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ
โรงเรียนของเรามีการทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง มีฟาร์มเป็ด มีแปลงผัก หนูชอบมากๆเลยค่ะ หนูถึงได้มาเรียนที่นี่
ทำกิจกรรมเยอะทำให้นักเรียนกล้าแสดงออก แล้วก็แบบมีแบบอะไรนะ เรียกว่าประสบการณ์
จากการนำรูปแบบการบริหารเพื่อส่งเสริมชุมชนแห่งการเรียนรู้ในการพัฒนานักเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน Access Model มาใช้ในการขับเคลื่อนนักเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทำให้นักเรียนได้รับการพัฒนาให้มีความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ตลอดจนมีความรับผิดชอบทั้งต่อตนเองและต่อสังคมส่วนรวม ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชน ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลความสำเร็จระดับชาติดังนี้ รางวัลผลงานสื่อสร้างสรรค์ โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ประจำปี 2566 บูรณาการครบทั้ง 5 ด้านระดับดีเยี่ยม รางวัลคลิปภาพยนตร์สั้นครอบครัวคุณธรรมเรื่องสร้าง โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท รางวัล IQA Award สถานศึกษาขนาดกลาง ระดับดีเด่น รางวัลสถานศึกษาต้นแบบ YC วิถีใหม่ ระดับต้นแบบ และรางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2567 ระดับเหรียญเงิน ประเภทผลงาน การบริหารและการจัดการ